อุ้ย รถเพิ่งไปเฉี่ยวมา แล้วประกันก็จะหมดแล้วอะถ้าต่อประกันกับบริษัทที่ใหม่เนี่ยเขาจะรับเคลมแผลเก่าให้เราไหมนะ วันนี้ลีโอไม่โง่เรื่องประกันจะมาเคลียร์ปัญหานี้ให้ค่ะ สำหรับคนที่มีรถยนต์ส่วนตัวทุกท่านนะอาจจะเคยชินกับการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลานะคะบางทีเราไม่เฉี่ยวเขาเขาเฉี่ยวเราทำให้เกิดริ้วรอยบนรถยนต์ซึ่งเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะคะสำหรับคนที่มีประกันชั้นหนึ่งก็ไม่ต้องห่วงเขาแค่โทรแจ้งเคลมประกันนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดรถเรากำลังจะหมดประกันพอดีล่ะ แบบนี้ใครจะรับผิดชอบในกรณีที่รถเรามีรอยก่อนที่เราจะต่อประกันใหม่นะมันแบ่งออกได้เป็นสองกรณีนะ กรณีที่ไม่ได้แจ้งเคลมกับบริษัทประกันเดิมจนมันหมดไปนะคะโดยปกติแล้วอ่ะก่อนที่เราจะต่อประกันกับบริษัทใหม่เนี่ยทางบริษัทเนี่ยจะส่งตัวแทนเพื่อมาตรวจเช็คสภาพรถแล้วก็ถ่ายรูปรถเราเอาไว้อย่างละเอียดนะคะในกรณีแบบนี้ถ้าพนักงานเขาตรวจพบรอยเก่าก่อนที่จะต่อสัญญาใหม่เนี่ยจะไม่สามารถทำเรื่องเคลมกับบริษัทใหม่ได้นะคะไม่ว่ากรณีใดๆแต่อย่างไรก็แล้วแต่ปัญหาเรื่องรอยขูดขีดรอยเก่าเรื่องการเคลมประกันในรอยเก่านะหากเป็นรอยขูดขีดเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ลึกมากหรือแค่สีถลอกอาจจะสามารถเจรจาต่อรองเคลมประกันกับบริษัทใหม่ได้นะคะ <laughs> ลองดูนะกรณีแบบนี้เราอาจจะต้องร่วมรับผิดชอบในการเคลมกับบริษัทประกันนะคะคนละครึ่งหรือแล้วแต่ที่จะตกลงกันได้กับบริษัทประกันภัยใหม่นะ กับสองกรณีที่อยู่ในระหว่างทำเรื่องเคลมอยู่แล้วประกันหมดพอดีหากรถของคุณเกิดอุบัติเหตุจนเกิดริ้วรอยซึ่งทำเรื่องเคลมและได้รับใบเคลมเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้นำรถไปเข้าอู่เพื่อซ่อมกรณีแบบนี้ใบเคลมจะมีอายุได้หกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัทนะแม้ว่าประกันเดิมจะหมดไปแล้วก็ยังสามารถนำรถไปเคลมได้อยู่นะคะ โดยในขั้นตอนของการต่อประกันกับบริษัทใหม่เนี่ยเราจะต้องแสดงใบเคลมนี้ให้กับเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหรือถ่ายรูปรถเราให้ดูด้วยนะคะว่ารถเรามีการแจ้งเคลมเรียบร้อยแล้วนะแต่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  หากเกิดอุบัติเหตุแล้วมันซ้ำรอยเดิมกรณีนี้ประกันเจ้าใหม่นะคะจะเป็นผู้รับผิดชอบหรือรับผิดชอบร่วมกันกับเจ้าเก่าแต่ต้องมีใบเคลมได้รับใบเคลมมาแล้วนะ